ฉะนั้นกุญแจ เฮ้ย แม่บรรยากาศวันนี้มันช่างเป็นใจเหลือเกินนะ อะไรอ่ะ ฟิว อุ้ยมีทั้งสามอันเลยเหรอ ชิปละ จังหวะนี้มีฟิวโซแสดงว่าเรากำลังจะมีการไฟดับมันเกิดขึ้น ได้ฟิวโว้ย จังหวะนี้ฟิวกำลังมา เรามีแหล่งพลังงานของไฟเต็มเปี่ยม เราเตรียมพร้อมแล้ว ไหนลองสิ โอ้โห แม่งมืดชิบหายเลย <laughs> ปิดไฟนี่ไม่โคตรมืดเลย นี่ไงกุญแจทู นี่ โอ้นี่มันโด่งที่เรามาส่องดูเมื่อกี้นี้นี่ ว้าว ว้าว ตอนเนี่ย เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย ที่เอากลับไปเก็บห้องเย็นทำไมไม่เก็บเองวะทำไมต้องเป็นกูด้วย โอ้โหนี่น้าเขาดองเรียบร้อยแล้วเหรอ อุ้ยพร้อมดื่มหรือเปล่า <laughs> ดองมานานหรือยังวะ โอ้ เดี๋ยวแล้ว แล้วคือเราต้องเดินถอยหลังไปนู่นหรอ ลุงฮะ อย่านะ อย่าเด้งนะ อย่าเด้ง นะครับ ถ้าลุงลุงเด้งผม ผมไม่พาไปส่งนะผมไม่เอ้ยคุณยังไม่พร้อมกับงาน นี่มีไฟ ผมต้องหาสายให้ได้ก่อน แต่นี่ไม่มี